ลองทบทวน ลองถามตัวเองดูนะคะ คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่า ที่เวลามีใครหยิบยื่นโอกาสดีๆให้ แต่คุณก็ปฏิเสธ อาจจะไม่ได้ใช้คำว่าไม่ แต่คุณก็จะมีข้ออ้าง ไม่พร้อม ไม่ใช่ตอนนี้ คราวหน้า เดี๋ยวก่อน คุณมีคำเหล่านี้อยู่ในใจ แล้วพูดออกมาหลายๆ ครั้งหรือเปล่าคะ ถ้าใช่ ลึกๆแล้ว คุณอาจจะกลัวค่ะ แต่ว่าการที่คุณปฏิเสธบ่อยๆ บ่อยครั้งเข้าไป ครั้งต่อไป คุณก็จะไม่มีโอกาสครั้งหน้าอีก เคยมีเพื่อนไหมคะ เวลาเราชวนเที่ยว หรือชวนไปไหน ครั้งนี้ก็ไม่ได้ ครั้งหน้าก็ไม่ไป อีกครั้งหนึ่งเราก็คงเบื่อที่จะชวน เพราะฉะนั้นอยากจะมีความสำเร็จ อย่าปฏิเสธบ่อย อย่ามีข้ออ้างเยอะ ไม่ว่าคุณจะมีข้อแม้อะไรก็ตาม จำไว้เสมอค่ะ โอกาสไม่ได้มาหาเราบ่อยๆ อยากสำเร็จเร็วๆ ต้องวิ่งเข้าหาโอกาสค่ะ อย่ามีข้อแม้เยอะ แล้ววันหนึ่งคุณก็จะสำเร็จ ฝึกไว้ให้ชินค่ะ เมื่อไหร่ที่มีโอกาสเข้ามา เปลี่ยนจากคำว่าไม่ เป็นคำว่าได้นะคะ โค้ช Enjoy Happy Station เป็นกำลังใจให้ค่ะ